อย่ามานะ เอากล้องมาให้พี่นี่ มามา ดูนะ ทำไมมันเดินอย่างนั้นนะ
หนูกลัว หนูกลัวพี่น้ำ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อยู่กับน้ำนะคะวันนี้น้ำก็พาพี่ๆเพื่อนๆทุกคนเข้าป่าอีกเช่นเคยเนาะและวันนี้น้ำก็มากับน้องจีนนะคะ
สวัสดีค่ะ หนูชีจินค่ะ
ค่ะวันนี้น้ำก็จะพาน้องจีนไปยังห้างสูงนะคะระยะในการเดินทางก็ประมาณสองชั่วโมงนะทุกคนเพราะว่าทางก็ได้เปลี่ยนไปเยอะเลยรกขึ้นนะคะเพราะว่าช่วงเนี้ยฝนตกเนาะ เนี่ยหญ้าก็จะปกคลุมไปหมดเลยนะก็จะดูรกๆหน่อยนะคะโอเคค่ะถ้าพร้อมแล้วเราก็เดินทางกันเลยค่ะ ตอนนี้เราสองคนก็เดินมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะทุกคนนะคะ ตอนนี้ก็เหนื่อยมากๆเลย เดินมา อ่ายังไม่ถึงครึ่งทางเลยนะคะทุกคน เหนื่อยยังจีน
เหนื่อยค่ะพี่
อ๋อเหนื่อยแล้วเนาะ
เราต้องไปต่อ
อ่ะไปไปก่อนไปเรื่อยๆให้ให้แบบว่าเหมือนใกล้ถึงแล้วเราค่อยนั่งพักเนาะ
พี่
แล้วก็ทางเนี้ยรกมากๆเลย
ตอนนี้พวกหนูสองคนก็ กำลังเดินเรื่อยๆนะคะ
โอ้ทางรกขึ้นเยอะเลยอ่ะจีน โอ้ยมุดมุดมุด มีแต่หนามนะ ระวังเนอะ โอ้ยทางก็รกขึ้นเยอะเลย เหนื่อยยัง ทุกคนเดินมาไกลแล้วอ่ะ ก็ยังไม่ถึงเลยนะ วันนี้เดินไกลมากๆเดี๋ยวเรามาถามน้องชีเหนื่อยไหม
เหนื่อยแล้วค่ะ
เดี๋ยวค่อยไปพักข้างหน้ากันเนาะ
โอเคค่ะ
โอเคไปสู้อีกนิดนึง
สู้ค่ะ
ให้น้องสู้นะทุกคน เหนื่อยนะวันนี้ วันนี้รู้สึกว่าเหนื่อยมาก
ใช่
นะเหนื่อยผิดปกติแล้วก็คือ มันอบอ้าวอ่ะร้อนแบบอบอ้าวทุกคนเนาะ นี่ ใครมาทำที่นั่งไว้ตรงนี้ก็ไม่รู้แต่มันผุพังหมดแล้วนะทุกคน เดี๋ยว น้ำกับน้องจินจะนั่งพักกันตรงนี้แหละนะทุกคน เราจะนั่งพักกันตรงนี้แหละเหนื่อยมากๆตอนนี้ มาโอเคจีเดี๋ยวเรานั่งพักกันก่อน ให้หายเหนื่อยก่อน กินน้ำก่อน
หนังเยอะนะพี่ตรงนี้
เออน้ำเยอะระวังต้องระวัง โอ้ยหนังกระติกพี่อยู่นี่นี่ พี่ว่าพี่เอาหนังกระติกออกมาดีกว่า เพื่อความปลอดภัย กินน้ำก่อน โอ้ยร้อนมาก
นี่เดี๋ยวเราต้องเดินเข้าไปอีกเนาะ
อือฮึ โอ้ย ยุงก็เยอะเยอะ ทำไมมันอบอ้าวอย่างนี้อ่ะ
ใช่พี่
แต่ดูเหมือนฝนจะตกนะแต่มันก็อบอ้าวอ่ะ
วันนี้หนูรู้สึกมันหนูไม่ค่อยสดใสแล้ว
ใช่ไหม แบบเหมือนร่างกายเพลียๆยังไงก็ไม่รู้พี่ก็บอกไม่ถูกเหมือนกัน ดูเมื่อเช้าทอดไอ้นี้ น้ำมันกระเด็นใส่ อืมจุงพวกนี้กัดจริงๆเลย
เดี๋ยวหนูจะเอาไอ้นั้นมาสักวันหนึ่งนะไว้ตบยุงอะโคตรมันนะนะพี่
อะไร อ๋อ ตบในป่าเนี่ยนะปะแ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 ปะ
อืมเสียงนี้
เออ นั่งพักให้หายเหนื่อยเลยเนาะเราค่อยเดินต่อเนาะ เพราะว่ายังมีเวลาเหลืออีกเยอะอยู่ มีเวลาเหลือเฟือ โอ้ย ทำไมป่ามันเงียบเงียบเงียบจังเลยอ่ะ
อืมดูอันนี้
อืม มาดิมาดิ
ไม่ใช่เลยพี่มันกินได้ไหม
กินได้ โอ้ยง่วงเชย <laughs> พี่ง่วงเชย หนามเข้าไปเหรอ
ไหนอะพี่น่าจะไม่นะ อืมใช่ป่ะกันเลยพี่ใช่ป่ะไม่ใช่แล้วนะ
ไหน ไม่ใช่ไม่ใช่หรอมั้ง ไม่มีลูก อาจจะก็เลือกเขาพูดว่าดอก
ไม่ดูหนูลอกหนูไปแพ้อะไรก็ไม่รู้ว่าหลังจากนั้นนะ
มันลอกใช่ไหม
ใช่หลังจากนั้นหนูจับพวกน้ำอะไรไม่ได้เลย
อ่า
จับปุ๊บก่อนนี้ลอกมันเลย อาทิตย์ที่เราก็ลอกหนูลองกลับมาทาสีใช่ อืม มีมือหนูบังหมดแล้ว
ใช่มันบางแล้วก็ดูที่เห็นเส้นหมดเลยอ่ะ
อ๋อแต่ว่ามันเห็นเป็นไม่ได้เป็นติดใช่
เอาเหรอ ของพี่แค่มองไม่เห็น
เขาบอกชีวิตมีอุปสรรคเยอะ
ค่ะ
นะ
ใช่เหรอ
คือคนนี้
มั่วป่ะ
คนไม่มีเส้นเยอะแต่หนูไม่เชื่อหรอกพี่
เออ
ก็แล้วแต่เองก็จะ
ไอที่นี่ มาขายละ อยู่ภาษาเยอะไปอุกก็เดี๋ยวละ
อย่างนี้ชื่ออะไร นี่เหรอ เราที่เรา
รอยเปล่า มันเจ็บมันเจ็บจี๊ดๆป่ะกดอย่างเงี้ย
เล็บ ใช่
พี่ว่าน่าจะใช่นะถ้าเจ็บจี๊ดๆอ่ะ
เล็บก็ตัดหมดแล้วเนี่ย
โอ้ยพี่ก็ตัดเหมือนกัน ชาเขา
อืมแต่ว่าไม่เจ็บมากเลย หนูว่าน่าจะแค่รอย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เจ็บจี๊ดๆปะล่ะ
อืมเจ็บแต่ว่าไม่ได้เจ็บมาก
อืม รอยทิ่มเมื่อกี้ป่ะ
ไม่ใช่
ไม่แน่ใจ <laughs> รอยก็เหมือนมีคนมาจุดไฟเนาะ แสดงว่ามีคนมาพักบ่อยเหมือนกันนะเนี่ยตรงเนี้ย
อืม
อืม
นะวางกระเป๋าไม่ได้ตัวเองอะ
โอ้พี่พี่ก่อนละ พี่เริ่มระแวงละ
เนี่ย นกเลยเบื่อเย็นมาไม่รู้เอง ว่ามันไม่ไหน
เดี๋ยวมีมือด้วยนะ
เออ ดีนะเลย
นึกว่าฮีเต้ เฮ้ย พี่เริ่มหายเหนื่อยละ พร้อมยัง
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วเนาะ เราสองคนก็นั่งพักจนหายเหนื่อยแล้วนะคะพร้อมที่จะเดินทางต่อกันแล้วเนาะ โอเคค่ะเพราะว่าระยะทางก็อีกไกลพอสมควรนะคะแต่ว่าน้ำดูเวลาแล้วแหละเวลาก็พอจะเหลืออยู่นะทุกคนเวลาเหลือเฟืออยู่นะคะเราสองคนก็จะได้ไปนั่งพักที่นู่นอีกทีหนึ่งนะ เหมือนได้ยินอะไรไหม ได้ยินไหม ดังมาจากตรงไหนอะ ดังมาจากตรงไหน หามองดูดิ ทุกคนได้ยินอะไรไหม
เหมือนคนเดินอะ
หรือว่าน้ำหูแว่ว
เสียงเหมือนคนเดินหรือสัตว์เดินนะพี่
ใช่หรอ เสียงสัตว์เฮ้ย
อืม มีกลิ่นเน่าๆออกมาด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จีเหมือนพี่เห็นอะไรแว่วๆแล้วก็มัน กลิ่นเน่าๆอ่ะ
อืม ทุกคนทุกคนเดินคนนู้น
นู่น นู่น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  นู่นเขาตัดไม้อยู่นู่น ทุกคนเห็นไหมนู่น นู่น นู่น
เห็นไหมคะพี่พี่
จีนอ่ะถือให้พี่ก่อน เหมือนมันจะเดิน ลงมาเดี๋ยวพี่เอาหนังกระติกกินก่อน
อ๋อพี่ เธอเป็นเลยลูก
มันเดินลงมาหาเราดู ใคร มาทำอะไร เฮ้ยจีนถอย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 มันเดินมา อย่ามานะ เดี๋ยวพี่ยิงก่อนเดี๋ยวมันจะไล่เรา
อืม
ไป
พี่พี่เห็นกันไหม
เอากล้องมาให้พี่นี่ นู่นทุกคนเห็นไหม นู่นนะ ทำไมมันเดินอย่างนั้นนะ จริงๆไปไปมันตามเราอะ โอ๊ยระวัง น้ำก็เยอะ ค่อยๆมุดค่อยๆมุด
ไอ้เหม็นเน่าด้วยแหละพี่
เออเหม็นเน่าด้วยอ่ะ ต้องดูก่อนว่ามันยังตามเรามาอีกป่ะ มันตามมาอีกป่ะ ทุกคนไม่รู้ว่ามันตามมาอีกหรือเปล่านะแต่ว่ามีแค่น้ำแล้วเฮ้ย จีนไป ใครวะ ไปแล้ว ใครก็ไม่รู้ทุกคน
ต้องเหม็นเน่าก็พี่
ทำไมมันต้องตามเราด้วยอะแล้วก็เหม็นเน่าด้วย ไม่น่าจะมาแล้วมั้งไม่เป็นไร ถ้ามันมาพี่จะยิงกันหนังกระติก น้ำคิดว่ามันไม่น่าจะตามมาแล้วนะทุกคน บอกเลยโคตรเหนื่อย
เหนื่อยมากเลยพี่
ใช่ มันไม่น่าจะตามมาแล้วล่ะ เนาะ ไม่น่าจะมาแล้วมั้ง เอาถือหนังกระติกไว้พี่มีมีด ถือไว้เอาลูกกระสุน เดี๋ยวพี่เอาให้ เพื่อมันตามมาฉุกเฉิน ยิงได้ใช่ไหมยิงเป็นใช่ไหมโอเคไป
ได้ไหม
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะเดินกันไปเรื่อยๆเดินไปก่อนเลยไปนำหน้าก่อนเลย บอกเลย ไม่กล้าไปต่อแล้วนะทุกคนนะว่าอันตรายไม่รู้ว่าเขามาดีหรือมาร้ายนะคะแต่ว่าเราสองคนก็เป็นผู้หญิงอยู่ดีเนาะเราก็ต้องระวัง หน่อยนะคะ ยังไงเราสองคนก็ต้องระวังหน่อยเนาะ
กลิ่นเหม็นมากเลยนะพี่
อะไรนะ
แต่กลิ่นเหม็นมากเลยเนาะ
เออกลิ่นโคตรเหม็นนะเหม็นเน่าอ่ะเหมือน เฮ้ย จีน ไป เฮ้ย โอ้ย โอ้ยทุกคนมันยังไล่เราอยู่เลยอะ โอ้ยไม่น่าจะมาแล้วมั้งเออไปแอบก่อนไปแอบไปแอบ มานี่มานี่มานี่เออแอบตรงนี้แอบตรงนี้แหละ
หนูกลัว หนูกลัวพี่น้ำ
อย่าเพิ่งเสียงดัง อย่าเพิ่งเสียงดัง ไม่ต้องกลัวนะแล้วก็อย่าเสียงดัง อย่าร้องใจเย็นๆ ใจเย็นๆ ตั้งสติโอ้ยมันมาแล้วอย่าเสียงดัง ทุกคนนี่นะ เห็นไหม มันไปแล้วมันไปแล้วแอบแอบแอบดีๆ อย่าให้มันเห็น หายไปแล้ว มันเดินหายไปแล้ว แต่มันไปตะปักก่อนแล้วค่อยกลับ โอเค มันไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เราต้องตั้งสติรู้ป่ะ โอเคค่ะทุกคนน้ำกับน้องจีนก็ไม่สามารถที่จะเดินต่อได้นะคะเพราะเราสองคนก็เป็นผู้หญิงเนาะไม่รู้ว่าเขามาดีหรือมาร้ายนะแต่ว่าที่รู้ว่า เขาไล่พวกน้ำนะแล้วก็ไล่เฟี้ยงกับไม้ด้วยท่อนไม้อะเกือบจะโดนน้ำนะคะทุกคนเกือบจะโดนแล้วอะ โอเคค่ะคลิปวิดีโอนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะคะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะคะพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะไปกลับบ้าน